มา unbox นะคะ Birkenstock เหมือนเคยเลยแต่คราวนี้จะขอมาชี้ข้อเสียของหนังสังเคราะห์กันเพราะหลายคนถามมาแล้วก็ มันอธิบายด้วยคำพูดแต่ยากนะคะ เหมือนเดิมเนาะซื้อจากที่ร้านเราก็จะมีสแตมป์แบบนี้นะคะ ทุกคู่ไม่มีข้อยกเว้นนะคะ เพื่อยืนยันว่าเป็นของแท้จากช็อปไหนซื้อมาเมื่อไหร่นั่นเองนะคะ มาเข้าเรื่องค่ะ ข้อเสียของหนังสังเคราะห์อย่างที่บอกเนาะ Birkenstock ทุกรุ่นด้านล่างเนี่ยเหมือนกันหมดเลย ไม่ต้องกังวลใจด้านล่างเหมือนกันหมดนะคะ เป็นเทคโนโลยีเฉพาะเนาะที่เขาทำมาจาก Birkenstock นะโดยคุณหมอที่เป็นนักผ่าตัดนะคะ หลายๆชั้นหลายๆ layer เพื่อให้ support การ ยืนที่นานที่หนักนะคะ ไม่ปวดข้อปวดหลังปวดปวดเข่าหรือว่าบรรเทาอาการเหล่านั้นน่าจะดีที่สุดเนาะ แต่ทีเนี้ยที่แตกต่างแล้วหลายคนตัดสินใจยากมากคือคุณภาพของหนังด้านบน มันจะต่างกันตรงนี้ค่ะ ด้านบนเนี่ยมันมีหนังหลักๆ คุยกันแค่หลักๆก็แล้วกันสองประเภทเนาะประเภทหนึ่งเนี่ย มันก็คือเป็นหนังธรรมชาติ ประเภทหนึ่งคือเป็นหนังสังเคราะห์ ดูด้วยตาดูออกหรือไม่ว่านี่เป็นหนังธรรมชาติหรือว่าหนังสังเคราะห์เออดูนะคะ อันนี้เป็นหนังอะไรดูสองด้านให้ดี ด้านนอกอาจจะดูไม่ค่อยออก แต่ถ้าดูด้านในปุ๊บเนี่ย เดาว่าหลายๆคนคงจะเดาออกค่ะ ด้านในมันจะเป็นหนังสังเคราะห์แบบนี้เห็นไหมคะ หนังสังเคราะห์ด้านในเนี่ยมันดูออกแล้วเป็นสังเคราะห์ แต่มันต้องมาแงะดูเนาะ มันถึงจะดูออกนะคะ ข้อดีก็คืออย่างนี้เอง มันจะมีลักษณะเป็นขนขนสังเคราะห์ ไม่ได้ เพราะหนังคนหนังสัตว์ธรรมชาติจะไม่เป็นแบบนี้แน่นอนเนาะ แต่อย่างไรก็ตามข้อเสียหลักเนี่ยที่เราจะบอกนะคะ คือมันจะเป็นลักษณะนี้ นี่คือความโค้งเว้าสวยปกติเนาะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่น้องถูกบี้แรงๆนะคะ หรือว่าถูกกดทับนานๆเนี่ยเขาจะหักแบบนี้ แรกๆมันจะไม่เป็นไรค่ะ แต่หลังๆเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นรอย crack อะค่ะ crack ตามธรรมชาติของ ความสังเคราะห์ของเขาอะถ้าเป็นหนังธรรมชาติเนี่ยมันจะเป็นริ้ว มันจะไม่ crack มันจะไม่แตกนะคะ แต่ว่าอันนี้ใช้ไปนานๆแล้วมันจะแตกนะคะ แต่ถามว่าเก่าเหมือนกันไหม เหมือนกัน ไม่ว่าจะใช้เป็นหนังสังเคราะห์หรือว่าหนังธรรมชาติสุดท้ายเก่าเหมือนกันหมดนะคะ แต่ Birkenstock มีบริการในการเปลี่ยนพื้นด้านล่างที่มันดำ หรือแม้แต่ห้างซักการทำความสะอาดเป็นต้นก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วคนไทยชอบเปลี่ยนทุกปี คนเอเชียเปลี่ยนทุกปี แต่ฝรั่งเนี่ย ข้างบนเป็นยังไงไม่รู้แหละ แต่ข้างแต่ว่าตรงนี้ก็เย็บแล้วเย็บอีกใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีกเหมือนรองเท้าผ้าใบของเราแบบนั้นเลยนะคะ ดังนั้นหมายความว่าอะไรก็หมายความว่าแล้วแต่ชอบเนาะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยรองเท้าไม่ได้ใช้แล้วทิ้งใช้ซ้ำได้เยอะมากๆ มากกว่าที่เราคิดซะอีกนะคะ Birkenstock เนาะเพราะฉะนั้นก็นี่เป็นประเด็นหนึ่งสำคัญที่หลายๆคนถามเอาไว้นะคะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะว่ามันไม่ใช่รองเท้าแฟชั่นที่ใส่สวยๆอย่างเดียวแต่มันใส่เพื่อสุขภาพด้วยนะคะ แต่มันหน้าตาน่ารักเท่านั้นเอง อันนี้เป็นสีขาวสี basic ที่หลายๆคนชอบนะคะ สีขาวที่ด้านบนเป็นหนังสังเคราะห์นั่นเองนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้ง contact ร้านเอาไว้ด้านล่างนะคะ add ไลน์มาได้เลย หรือว่าไปซื้ออ่านะ add ไลน์มาแล้วกันเนาะ ทักมาอยากได้รุ่นไหนนะคะ บอกสีบอกขนาดมาค่ะ ใหญ่แค่ไหน คิดว่าไม่น่าจะเกินความสามารถในการหาเนาะหรือว่าเล็กแค่ไหนก็ตาม มีตั้งแต่ไซส์เด็กยันไซส์ผู้ใหญ่นะคะ เหมือนกับที่ช็อปทุกอย่าง เพราะเอามาจากช็อปแท้ช็อป stand alone นะคะ ไม่ผ่านคนกลาง ไม่ซื้อข้างถนนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ซื้อออนไลน์ด้วยนะคะ มีใบเสร็จทุกคู่นะคะ แล้วก็รับประกันว่าทุกคู่เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ร้านไม่ขายของปลอมนะคะ ไม่มีก๊อปเกรด A ค่ะ ขอบคุณค่ะ